ครูเพ็ญศรีครับ คือนายนิกกี้คนนี้นะครับ เกเรกับเพื่อนคนอื่นมากเลยครับ และที่สำคัญนะครับ เกเรกับผมด้วยครับ เขาจะเข้ามาต่อยผมครับ
ครูคะจริงๆนะคะนายนิกกี้เนี่ยจะชอบขิงตัวเองใส่คนอื่นตลอดเลยค่ะ ชอบบอกว่าตัวเองดีกว่าค่ะครู
โอ้ยเซ็ง อยากขาวกว่านี้สัก2เฉดว่ะ สาวๆจะได้ชอบ
ต้องขาวอะไรขนาดนั้นวะ
โอ้ยอยากขาว
ฮะ
นี่ก็
คุยเรื่องอะไรอยู่วะเติ้ล
อยากขาวขึ้นน่ะ สาวๆได้ชอบ
อยากขาวขึ้น สาวๆจะได้ชอบ ถ้าสาวๆชอบแบบขาวๆก็ชอบกูปะวะเพราะกูขาวไง
โหมึงมาถึงก็ขิงใส่กูเลยนะ
อ่ะก็กูขาวกว่ามึงอะอ่ะนี่ ขากูขาวอะเอาเทียบเลยอะ ทำอะไร
โหเจ็บว่ะ
เหม็นขิงว่ะ
ทำไมอะกูใหญ่กว่ามึงอะ
อะไร
ตัวกูอะใหญ่กว่ามึงอะกล้ามกูใหญ่กว่ามึงอะ ทำไมอะพลอย ไปทำอะไรจ๊ะ
เกม
เกมอะไรอะ
ไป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 
เฮ้ยก้อยอะไรเลเวลแค่นี้เหรอ
ทำไมอะ
เลเวลเท่าไหร่
99
99แต่พี่เอ็นแล้วว่ะพี่เคลียร์แล้วว่ะ พี่จบแล้วว่ะเกมเนี้ย
ทำไมจะต้องขิงวะจริงๆขิงเติ้ลทีนึงแล้วเล่นเกมก็ต้องมาขิงอีก
ใส่แย่
ทำไมกูใหญ่กว่ามึงอะทำไมอะ
อะไรใหญ่อะไรใหญ่
กล้ามใหญ่กว่ามึงอะ
สวัสดีครับทุกคน รอนานไหมครับ เดี๋ยวเราจะได้เริ่มติวกันเลย
โอเค
ไอ้เนิร์ด มึงเล่นเก่งเหรอ
ก็
ใส่แว่นมาคืออะไรเล่นเก่งจะโชว์ว่าเล่นเก่ง
ไม่เท่าไหร่ครับ ก็แค่ปีนี้ผมสอบได้ที่2ของสายชั้นนะครับ ก็อีกแค่ 0.01% นี่คือผมก็4เต็มครับ
อวดป่ะไอ้สิ่งที่มึงพูดเมื่อกี้คือมึงอวดป่ะ
ไม่ได้อวดครับ ก็แค่คุณมึงถามครับ
คุณมึงถามอยากมันแตกไหม
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยนิกกี้ห้ามนิกกี้
ทิ้งแม่
ผู้หญิงเข้าไปห้ามหน่อย
ใส่ข้อมือใส่แว่นเท่เหรอเท่
เฮ้ยใจเย็น
เท่
ผมเสีย
นายนิกกี้เมื่อกี้แต่พุ่งมาหาเจแปนเธอทำอะไรอะฮะ
ครูเพ็ญศรีครับ คือนายนิกกี้คนนี้นะครับ เกเรกับเพื่อนคนอื่นมากเลยครับ และที่สำคัญนะครับ เกเรกับผมด้วยครับ เขาจะเข้ามาต่อยผมครับ
ครูคะจริงๆนะคะนายนิกกี้เนี่ยจะชอบขิงตัวเองใส่คนอื่นตลอดเลยค่ะ ชอบบอกว่าตัวเองดีกว่าค่ะครู
นายนิกกี้ การที่จะเป็นคนเก่งดีมากครูชอบมากเลยแต่ก่อนที่เธอจะพยายามเอาชนะทุกๆคนเพื่อนเธอเนี่ยเธอควรเอาชนะตัวเองให้ได้ก่อน ไม่มีชนะไหนยิ่งใหญ่เท่ากับการเอาชนะตัวเอง
ได้ครับครูเพ็ญศรีต่อจากนี้ไปผมจะเลิกเอาชนะคนอื่นและเอาชนะตัวเอง
โอ้ยเธอเนี่ยต้องรักกันนะลูกนะสามัคคีกันเรามีกันอยู่แค่นี้
ครับไม่ต้องห่วง
ผมมาแล้วครับครูเพ็ญศรี
เฮ้ยนายนิกกี้
ปากเป็นไรอ่ะ
ปากเธอเป็นไรอ่ะ
ก็ผมทำตามที่ครูบอกไงครับ
ทำตามที่ครูบอกทำอะไรอ่ะ
ครูเพ็ญศรีบอกผมว่าผมต้องเอาชนะตัวเองให้ได้
ใช่เอาชนะตัวเองให้ได้แล้วเธอเอาชนะตัวเองยังไงอ่ะ
นิกกี้ มึงเก่งมากใช่ไหม
เอ้ย
เฮ้ยใจเย็น
เธอต่อยตัวเองเหรอ
มันจะไม่พอใช่ไหมนิกกี้
ครูค่ะเขาจะเจ็บจะตายไหมคะเนี่ย
นายนิกกี้ครูไม่เธอต่อยตัวเอง
ก็ครูบอกผมเองอะครับว่าผมมันต้องเอาชนะตัวเองให้ได้
มันไม่ได้ชนะแบบนี้ โอ้ย
ครูครับ เราไม่ต้องอธิบายหรอกครับผมว่าถ้าโง่ขนาดนี้น่าจะไม่เข้าหูขวาทะลุหูซ้ายเลยครับ ขวดหน้า
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า